สาเหตุแรกเลยที่พบบ่อยที่สุดเลยก็คือตัวแว่นนั้นเนี่ยไม่พอดีกับค่าสายตา ซึ่งการวัดอาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือตอนทดลองกับตอนของจริงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเลยทำให้ตาต้องเกิดการเพ่งหรือมีการปรับการทำงานของดวงตา สาเหตุอันที่สองก็คือแว่นใหม่อาจจะมีตัวลักษณะหรือขนาดของแว่นหรือทางการแพทย์เราเรียกว่าพารามิเตอร์ต่างๆของแว่นเนี่ยไม่ได้ตรงกับสภาพตาของคนที่ใส่ เช่นตรง center ของดวงตาเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงกับ center ของตัวแว่นทำให้ภาพเนี่ยมีการหักเหไปจากตำแหน่งที่ควรจะส่งไปที่จอประสาทตา อันที่สามซึ่งเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยมากเช่นกันก็คือปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้เลนส์แว่นตาชนิดที่เราเรียกว่าแว่นสองชั้นที่มีข้างบนสำหรับมองไกลและข้างล่างสำหรับมองใกล้ หรือแว่นที่ไร้รอยต่อระหว่างส่วนที่มองใกล้และส่วนที่มองไกลที่เราเรียกว่าแว่น progressive ในคนที่ใส่วันแรกนะฮะหรือช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะรู้สึกเวียนศีรษะมึนศีรษะจำเป็นที่จะต้องปรับสายตาให้คุ้นชินกับโซนต่างๆของแว่น progressive นั้นนะหลังจากที่เราลองใส่แว่นไปสัก สองสาม วันแล้วเนี่ยถ้าอาการดีขึ้นก็แสดงว่าปรับตัวเข้ากับแว่นใหม่ได้นะครับแต่ถ้าใส่ไป สองสาม วันหรือกรณี progressive เป็นสัปดาห์แล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าไม่สามารถใส่ได้หรือปวดศีรษะหรือเวียนศีรษะมากก็แนะนำให้นำแว่นนั้นเนี่ยไปปรึกษากับร้านแว่นหรือจักษุแพทย์นะครับเพื่อหาทางแก้ไขครับ